สวัสดีครับ อาทิตย์บ่ายๆเย็นๆแก่ๆอย่างนี้นะครับ เรากำลังจะไปหาที่ออกกำลังกายกัน นะ ก็วันนี้นะครับจะไปวิ่ง ก็เป็นที่วิ่งประจำที่ผมเคยวิ่งอยู่แหละก็ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าที่วิ่งที่นี่เป็นยังไงนะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ รถติดมากเลย เหมือนฝนจะมาเลยเพื่อนๆท้องฟ้าครึ้ม หรือวันนี้พายุจะเข้า โอ้ไม่นะ พายุมาแน่ๆนี่นะเพื่อนเราก็ถึงกันแล้วนะครับ นี่เลย สนามเจริญสุขมงคลจิตนะ ซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นสนามปั่นนะครับ เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทำการเปิดกระจกให้กับพี่ยามเขาหน่อยนะ เพื่อเป็นการลงทะเบียนเนาะเบื้องต้นนะเราก็ไปดูกัน นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ถึงสนามวิ่งลู่ปั่นจักรยานมงคลจิตนะครับ สะกดผิดขอโทษด้วย ต้องบอกว่าวันนี้เราจะไปวิ่งกันแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศสนามนะครับ ว่ารอบนึงเนี่ย 1.5 กิโลเมตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องถ่ายตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับจนถึง เข้าเส้นชัยเลยนะครับ ว่ารอบนึงเนี่ย1กิโลครึ่งเนี่ยระหว่างทางบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งออกตัวก่อนว่าผมเคยมาวิ่งแล้วแล้วก็วิ่งอยู่เป็นประจำเนาะก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับ มันก็มีลมถ่ายเทนะครับ แล้วก็คนวิ่งได้เยอะที่สำคัญ ก็รักษาระยะห่างกันค่อนข้างดีเนาะ นี่นะครับ ทางเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ข้างๆก็จะมีเป็นสนามปั่นจักรยานของเด็กๆนะ เมื่อกี้ผมลืมถ่ายทางเข้ามาให้ดู ทางเข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยบริการเราอยู่นะ วัดอุณหภูมิให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเดินเข้ามา นี่มีน้องๆหนูๆนะปั่นจักรยานอยู่ ข้างหน้าก็จะเป็นลานวิ่งของเรานะ เดี๋ยวไงผม พาไปดูแทร็กกันว่าแทร็กวิ่งจะเป็นยังไงนะ ไป อากาศดีมากๆนะครับ เราก็จะเห็นเครื่องบิน บินผ่าน ระหว่างตอนวิ่งด้วย ฝั่งขวามือก็จะเป็นน้ำ แล้วตอนนี้นะครับเราก็วิ่งกันเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทำกันอีก ถือว่าได้เหงื่อนิดหน่อย ได้เหงื่อเลย เดี๋ยวเราไปหาที่เล่น SURF SKATE แถวลาดกระบังกันดีกว่านะครับ เป็นลานกว้างๆเดี๋ยวไปดูกัน แล้วตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่สนามลานกว้างๆที่จอดรถนะครับของโรงเรียนมาเรียลัยนะอย่างที่ผมได้บอกไปที่เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นลานกว้างๆเราสามารถเอา SURF SKATE หรือ กีฬาอะไรมาเล่นตรงนี้ก็ได้นะสบายๆเลยลานกว้างๆไม่มีคนเลยเห็นไหมเนี่ย ทำไมหน้ามันดำจังวะ ตาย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  แล้วเราก็เล่นกันเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่า เหนื่อย วันนี้นะครับเรามีทั้งวิ่งแล้วก็มา SURF SKATE ยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจมาเล่นเนี่ยก็ มาเล่นกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิหรือว่า จะมาเล่น SURF SKATE ที่ลานกว้างๆแบบนี้ที่สำคัญนี่เห็นไหม ไม่มีคนเลย มาสามารถเล่น SURF SKATE ได้ทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็ สนุกนะครับออกกำลังกายแล้วก็ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกียรติที่ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสวัสดีครับ